หลังจากอัปเดตผ่านไปวันหนึ่งแล้วก็ นะไปเห็น ว่ามีตัวละครลับที่ได้จาก raid Stardust 125 ด้วยก็เลย มาลงค่ะ ก็คือมาลงโซโล่เลยเพราะว่า ก่อนหน้าเนี้ยก็ลงกับคนในดิสแล้วล่ะ ก็คือลงกับ น้องเป็ก ก็คือมันง่ายค่ะ ลงกัน 3 คนมั้งคะ ก็ยังผ่านเลย คุณน้าก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาโซโล่ก็อาจจะผ่านก็ได้ค่ะ ตัวที่คุณน้าเอามาก็จะเป็น เทพเงาค่ะ แล้วก็คาตาคุริ แล้วก็คาตาอิโตะ แล้วก็ ตัวที่อยู่ใน Stardust ค่ะ เลเวลที่ 65 ค่ะ แล้วก็ตัวหยุดเวลาของเราก็คือกอโจ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นคุณนาค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยค่ะที่คุณนามา solo raid นี้ คือปกติคุณนาไม่ค่อย ลง raid ที่มันได้ Stardust ค่ะ เพราะว่า ตั้งแต่คุณนาเล่นมาใช่ไหมคะคุณนาลงแค่ raid เดียวเองมั้งคะ ก็คือผ่านแค่ raid เดียว ตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่แบบแรกๆเลยนะคะ จนถึงปัจจุบันอะ คือเหตุผลเพราะว่าตัวมันต้องครบค่ะ ถ้าเกิดไม่ครบมันก็คือไม่ผ่านค่ะ มันยุ่งยากแล้วก็ ต้องเล่นปิดสคริปต์ด้วยค่ะ เพราะว่ามันมีข้อจำกัดเยอะ คุณน้าก็เลยไม่ค่อยอยากจะมาลงเท่าไหร่ เหตุผลที่มาลงรอบนี้ก็เป็นเพราะว่าตัวละครลับเลยค่ะ เป็น ฟ้าประทานค่ะ ชื่ออะไรนะ น่าจำชื่อไม่ได้ เลนเหรอ มั้ง เพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้นะก็ดูนะ แต่ว่านาจำชื่อ ไม่ได้ดิ เพราะไม่ใช่พระเอกอะก็เลยไม่จำ คือไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ คือบท น้องน้อยมากเลย ก็คือออกมาตอน ไหนนะ ถ้านาจำไม่ผิดตอนที่มาร์คไปช่วย ผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรวะ คนที่ชอบมาร์กอะ น่าจำไม่ได้ จำไม่ได้เลยสักตัวนอกจากมาร์กอะ
What? What the fuck?
เอาเป็นว่าช่างมันเถอะค่ะ สำหรับใครรู้ก็เป็นบอกคุณนาได้ค่ะ แต่ นาก็คงลืมอีกเหมือนเคยนั่นแหละค่ะ เพราะว่า นาเป็นคนที่จำอะไรได้ยากมากๆเลย เป็น อัลไซเมอร์ค่ะ ใช่ ขี้ลืม ในหัวของคุณนานี่ น่าจะแทบเปรียบเป็น แบตก็คง มันระเบิดไปแล้วค่ะ มันไม่เหลือแล้ว <laughs> สรุปก็คือรอบที่2คุณน้าก็ไม่ drop ค่ะ รอบแรกอ่ะคุณน้าลงกับ เป๊กไปแล้วนะคะ ใช่ก็คือมันไม่ drop แล้วก็คือรอบเมื่อกี้คุณน้าไปลองโซโล่ค่ะ ก็เป็นรอบที่2นะที่ไม่ได้ ก็คือตื่นขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็คนใน อิน <laughs> คนในดีดค่ะ คนแรกก็จะเป็นกิจเลยค่ะ เป็นคนอวดคนแรกเลย คนที่2ก็ตามมาแล้วทีนี้คุณน้าเลย มันแบบง่ายขนาดนั้นเลยหรออะไรอย่างงี้ค่ะ ก็เลย <laughs> เข้ามาเลยค่ะ เพราะว่าคุณน้าก็เลยเข้าไปโซโล่เลยตาแรก พอตาที่2น้องๆเขาก็เลยเข้ามาคุยกับคุณน้าค่ะ ก็เลย ก็จะมีกิจกับ เป๊กค่ะ มาช่วยน้า แล้วก็มีเป๊กค่ะที่ยังไม่ได้เหมือนคุณน้าเลยก็ได้โอกาสเลยค่ะ เพราะว่าปีกก่อนหน้านี้เขาไปลงมาแล้วค่ะ เห็นกิจว่าลงไป3รอบมั้งคะ ถ้าคุณอาจำไม่ผิดนะ กิจก็ได้มาเลยค่ะ มั้งนะ ถ้าคุณอาจำไม่ผิด แล้วกิจเขาก็บอกว่าให้น้าเปิด skip wave เลยค่ะ แล้วก็ไม่รู้หรอกว่าต้องลงใช้อะไร ก็เหมือนจะใช้ไอเซนค่ะ เพราะว่าอันนี้คุณน้าไม่รู้นะคะว่า เพราะว่าตอนที่ไปลงครั้งแรกอะ ก็ลงเหมือนธรรมดานั่นแหละค่ะ เพราะว่าตอนที่คุณน้าไปโซโล่คุณน้าก็ไม่ได้ไปหาความรู้ค่ะว่ามันใช้ไอเซนโคนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กิจเขาก็เหมือนจะใช้ไอเซนนั่นค่ะ เพราะว่าคุณน้าก็มีนะ แต่คุณน้าไม่รู้ค่ะว่ามันใช้ในเรทนี้ได้ค่ะ ไม่รู้จริงๆค่ะ น้าก็ตัวมาเหมือนเดิม กิจก็บอกว่าน้าไม่ต้อง slow แล้วก็เปิด skip wave เลยค่ะ เดี๋ยวกิจเขาจัดการเอง กิจเขาก็ slow ของเขาแล้วก็วางไอเซนอัพตันแล้วมั้งคะ ก็เห็นแค่วางไอเซนตัวเดียวค่ะ คือแป๊บเดียวก็ wave 4แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ยังแค่บอสอย่างเดียว ก็มาดูว่ากิจเขาจะพาชนะได้ยังไง เพราะว่าคุณนะอันนี้คือไม่รู้เลยตอนที่ลงก็คือไม่รู้เลย กิจบอกว่าเปิด skip wave นะก็ยังงง เอ้ยจะชนะยังไง แล้วก็กิจกดโคนมอนมาค่ะ นี่ค่ะบอสของเรา คือไม่ตายค่ะ แต่ว่าดูเลือดบ้านค่ะ ก็คือเลือดบ้านเยอะกว่า แค่นี้ก็เกือบแตกเหมือนกันค่ะ แต่ก็คือผ่านค่ะ แบบนี้คือผ่านนะ แล้วคือคุณน้าไม่คิดว่ามันจะผ่านเร็วขนาดนั้นค่ะ ก็สรุปก็คือใช้แค่ไอเซนตัวเดียวก็คือผ่านนะ แต่ว่าต้อง slow ด้วยค่ะ จะเป็นหนวดดำหรือว่าคาตาคุริยิ่งดีค่ะ ก็คือกิจใช้คาตาคุริค่ะ คุณน้าก็มีนะ คุณน้าก็มาด้วย แต่กิจบอกว่ากิจเขาจะ slow เอง คุณน้าก็วางตัว ไปเรื่อยนั่นแหละ คืออันที่จริงไม่ต้องวางก็ได้ค่ะ แต่คุณน้าเอามาแล้วก็เลยว่า ไหนๆเอามาแล้วก็วาง เพราะว่าคุณน้าไม่รู้ไงคะว่ากิจเขาจะทำแบบนี้ค่ะ ก็คือกดไอเซนตัวเดียวก็คือผ่านเลยค่ะ ก็คือรอบอสออกเวฟ5แล้วก็กด skill ค่ะ แค่นี้ก็ผ่านเลย
Wow.
ก็ไม่ drop ค่ะ ก็คือ4รอบแล้วนะ ก็คือนับตั้งแต่รอบแรกที่คุณอาไปลงกับ เป๊กค่ะ แล้วก็ที่คุณอาโซโล่นะ ไม่งงกันนะ แต่ที่กิจมาแบกก็คือเป็นรอบที่2ค่ะ <laughs> ให้ทายดูค่ะว่าคุณอาลงกี่รอบถึงจะได้ รอบนี้ก็คือเป๊กมาแล้วนะคะ ก็คือไอ ตอนที่มา2รอบแรกอะ เป๊กไม่ได้มาด้วยค่ะ คุณอาลืมไปว่าเป๊กยังไม่มา ก็คือ มากับกิจ2คนช่วงแรกค่ะ ช่วงแรก2รอบแรกอะ กิจมาแบกนานแล้ว แล้วก็ รอบที่3อะ ก็คือเป็นรอบที่5ของคุณน้าน่ะ เป๊กก็มาค่ะ ไม่งงนะ คงไม่งงแหละ งงมั้ง งงหรือเปล่าอะ
What the fuck?
สรุปคือรอบที่5คุณอาก็ไม่ได้ค่ะ คุณอาก็เลยออกมาเพื่อจะ บูสต์ดวงค่ะ ก็เลยเอาตัวอื่นขึ้นไหลแทน เผื่อว่าจะ บูสต์ดวงได้ค่ะ ก็คือ5รอบไม่ drop ก็คือ5รอบนี้คุณอารวม นับตั้งแต่รอบแรกที่ลงเลยนะ ครั้งแรกเลยนะ จะได้เข้าใจว่าคุณอาลงไปกี่รอบ จะได้ไม่งงกัน เหตุผลที่อยากได้คือ Blessing ค่ะ ใช่ Blessing อย่างเดียวเลย ตัวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะว่า มันไม่ใช่ตัวละครผู้หญิงอะ คุณอาก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้ามี Blessing ก็คือสู้ตายค่ะ <laughs> น่าเป็นคนที่แบบ Blessing มากๆเลย ตัวไหนที่มี Blessing อะไรอย่างงี้ก็จะแบบ อยากได้ค่ะ อยากได้ เพราะว่าจะได้เอามาใส่คอมโบกับ นู่นนี่นั่นมันอาจจะสวยอะไรอย่างงี้ค่ะ ค่อนข้างชอบเลย แล้วก็ ไปเห็นที่เขาแบบรีวิวใช่ไหมคะ ก็คือสวยนะ สวยมากๆเลยแหละ สำหรับตัวละครนี้จะบอกว่าเป็นตัวละครลับได้ไหมคะ เพราะว่า มันออกค่อนข้างยากเลย นี่ก็รอบที่6ของเราก็คือไม่ได้ค่ะ แล้วคือสรุป เป๊กได้ค่ะ เป๊กลง2รอบ 3รอบสิคะ 3รอบทั้งหมดที่ เป๊กลงตั้งแต่รอบแรก แล้วก็มาลงกับคุณน้าอีก2รอบ ก็คือสรุปนางได้ภายใน2รอบ เข้าใจไหม แต่ ถ้าเกิดรวมรอบแรกด้วยก็คือ3รอบ ก็คือนางได้เลย มีคนน้าอยู่คนเดียวอะที่ยังไม่ได้ค่ะ <laughs> อยากจะลองค่ะ อยากจะลองจริงๆเลยคือแบบเป๊กเข้ามาลงทีหลังเลยแท้ ดูดิเป๊กได้ ดูคุณน้าลงก่อนอะ คุณน้ายังไม่ได้เลยอะ แย่ว่ะ รอบที่7ก็ไม่ได้ค่ะ รอบนี้เป็นรอบที่8แล้วนะ ช่วยคุณอาจำด้วย มาดูค่ะว่ารอบที่8เราจะได้ไหม ก็คือ <sighs> เหมือนเคยค่ะ 8รอบแล้ว รวมทั้งหมดแล้วนะ 8รอบแล้วนะ ยังไม่ได้ค่ะ และนี่ก็คือเป็นรอบที่9 น่าจะตัดมาให้สั้นๆแล้วนะ เพราะว่า มันนานจริงๆค่ะ รอบที่9ก็คือไม่ได้ค่ะ มารอบที่10 10แล้วนะ 10มันต้องมาแล้วล่ะ เลขสวยขนาดเนี้ย มาค่ะ เหมือนเดิมเลย น้ำไม่ต้องทำอะไร แก้หมั่นไส้ค่ะ ก็เลยวางอาเคโนะตีให้มันตุยเร็วๆเลย มันไม่ไหวจริงๆค่ะ อ่ะ 10แล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ รอบที่11 11แล้วนะ ขอดีเถอะค่ะ 11แล้วก็คือ เป็กมาลงแค่2รอบเป็กได้อะ สรุปคือรอบที่11ลืมค่ะ ลืมดูว่ากิจเขาอยู่หรือเปล่า สรุปคือกิจเขาหลุดค่ะ ก็เลยแพ้ไปรอบที่11รอบที่11ไม่นับนะ เพราะว่า กิจเขาหลุดค่ะ ก็เลยออกแล้วก็ มาลงใหม่ค่ะ ใช่ไหม นับถูกใช่ปะ น่าจะ11มั้ง รอบนี้ก็คือมั่นใจสุดๆค่ะ เพราะเราเอา รถจักรยานเรามาบูทดวงเรียบร้อยแล้ว แล้ว เอาตัวที่คุณน้าไปหาเทรดมาขี่ไหลด้วยค่ะ น้าก็ไม่รู้หรอกว่า น้องชื่ออะไร แต่เคยดูอยู่ผ่านๆนะคะ แต่ว่า ไม่ได้ดูจนจบค่ะ ก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่เหมือนจะมาเหมือนจะเป็นตัว Star Pass ค่ะ เหมือนจะอย่างนั้นอ่ะ คุณน้าเอา แมวมินิค่ะ 6ดาวเอาไปเทรดมา ที่น้าเคยลงคลิปไปแล้วค่ะ แล้วคุณน้าก็อัพตันด้วย ก็ได้มา4ตัวค่ะ ก็จะมีตัวนี้แล้วก็เป็นผู้ชายล้วนเลยค่ะ คุณน้าก็ไม่รู้อะไรเลย แต่คือ เห็นมันเป็นตัวแปลกๆดีค่ะ คุณน้าก็เลย ไปเทรดมา น่าจะเป็นคนอังกฤษละมั้งคะ มาดูค่ะว่าเราจะได้ไหม รอบนี้รอบที่11แล้วนะ รวมทั้งหมดที่ คุณอาลงมา ก็หวังว่าจะได้ใน รอบนี้ค่ะ เพราะว่าเราบูทมาทุกอย่างแล้ว <laughs> ในที่สุดเราก็ได้มาค่ะ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้ว น้าขอเรียกว่าฟ้าประทานนะคะ เพราะว่า ในเรื่องอ่ะน้องเป็นฟ้าประทานนะคะ จะบอกว่าอารมณ์ประมาณแบบ เป็นคนที่เก่งที่สุดในโรงเรียนแล้วมั้งคะ อารมณ์ประมาณ ประธานนักเรียนแล้วมั้งคะ ประมาณนั้นค่ะ ส่วนตัวก็คือชอบค่ะ ชอบเบสซิ่งมากๆเลย คือ สวยมากค่ะ เป็นตัวที่สวยมากๆเลยนะเบสซิ่งอ่ะ